ก็ <coughs> วันนี้จะพาน้องบู ไปเติมน้ำมันนะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องไปขี่รถเล่นนะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาขี่คัน เดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันก่อนเนาะ ที่ปั๊ม ก็เวลานี้ก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะ ค่ำแล้ว เราก็จะไปแบบชิลๆเนาะ ไม่ได้ไปแบบ รีบๆหรืออะไร พาน้องเติมน้ำมันก่อน นี่นะ ใครอยากเห็นน้อง ก็ไม่ได้ขี่นานนะคะ เพราะเอาเราเอาไว้บ้าน น้องก็ยังเหมือนเดิมเนาะ นี่นะคะ สรุป ปิดไหม
ในพางยังบ่นี่ นะเรื่องแล้วครับผม เอา โอเคผมวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเราก็จะพามาขี่รถเล่นแล้วนะครับ เป็นตลาดไปหรอไปเส้นถนนใหญ่เลย มองจะไปซื้อน้ำมันละ ละ โอเคครับผมแล้วก็จะมาลอง feel เมื่อกี้เราลอง feel R15 เราไปแล้ว ก็ ลื้อฟื้นความหลังแล้วก็ให้ ไอ้อ้วนขับต่อไป รู้สึกว่ามันบ่ถึงอะนะ <laughs> โคตรลั่นเลยไอ้เหี้ย เป็นละ ไม่มันขี่ได้เลยแต่ว่ามันสูง R3 ไหมความหมายไหม โอเคตาม มันไม่เหมือน R15 เลยนะผมฟังผมดูเนี่ย โอ้ยอย่างสวย <laughs> น้องบูของเราครับผมโอ้โห ตาม ตามหลังไปติดติด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียเปิดเสียเปิดเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเสียเปิดเฮ้ย โอ้ยเขาเรียกเห็น ใจเย็นหนูรถเยอะ ลูกรถเยอะลูก คงไม่ได้เล่นโค้งนะผมเพราะว่า เราต้องตามหลัง สาวน้อยคนนี้ ตามถ่ายไปนะผม โอ้ ผู้สาวขี่R15ก็จะหักถูกว่ะ ถึงกับยกมือให้ได้ปะ บ่เล่นบ่เล่นโอ้ยเทโค้งเทโค้ง <laughs> โอ้ยเทโค้งเทโค้งโอ้ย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  เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้สาวเขียวหาทักกว่า เบิ่นให้แววนี่เห็นว่าแววสิเห็นบ่ โอ้โหอย่างเท่ครับ ไฟเดียว วิ่งอย่างกับอาวันนะครับ เย็ดเท่ นี่มันอาวันชัดๆ คนมองเลยคนมองเลยโอ้โหอย่าล้มนะจ๊ะ อย่าล้มนะจ๊ะแม่สาวน้อยพี่ตามหลังอยู่ เอาดีเอาดีๆ ไปยังได้สิไปใส่อีกหน่อยมันได้สิล้ม เฮ้ยตามไปห่างๆอย่างวง โอ้โห เอาเรื่อง โคตรเฟี้ยวเลยครับ โคตรเฟี้ยวกระเดียวจ้าวเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะไป สัมภาษณ์ความรู้สึกในการขับครั้งนี้เป็นไงครับผมขับรถครั้งนี้ม่วนบ่ <laughs> ก็สำหรับผู้ใดสิถามหาก็อยู่นำกันละเด้อนี่เด้อ น้องบูกับบักขาวครับผมดีด้วย
ดีตอนช่วงออกโตเกียร์สองเกียร์สาม
หวังแล้วรถมันแรงรถมันรถธรรมดาเนาะ เดี๋ยวมันเติมเก้าหาไปอีกก็ดีดด้วยก็เหรอใส่หมวกเข้าไปเลยเดี๋ยวบ่ ไปซื้อพริกซื้อไหม โอเคครับผม
A few moments later.
บอกแล้วไอ้หามันสปอร์ตเนาะ มันต้องไปเฮ็ดขันนั้นเฮ็ดให้หมอบลงไปอีกเด้อให้หมอบกว่านี้ให้ต่ำกว่านี้อีก โอเคครับผมไป ขี่ไปขี่ไป ฮะ ไปหนูเราออกก่อน โอ้ตรงไปอย่างเดียวเลย เอากับแม่นตัว บ่ออกออกก่อนเลยไอ้ถ่ายคลิปแหม่ ว้าย ว่าแม่กูช่างเถอะวะ ไป อ๋อจังหวะนี้หอดบ่เนาะเฮียนหอดบ่เนาะเฮียนเนาะ โอ้ยการหอยของนะปกพริกใส่กันทนเอ้ยกันลมเออแน่นอน โอ้ยCR3โคตรเท่ได้ว่ะเนี่ย โอ้มันดีดดีว่ะคืออ้วนมาเลยว่ะ โอ้โหแม่งโคตรเท่อะบอกเลย มันหมอบคักเลยบอกเลย ยามาฮ่าบลู ตามถ่ายชีวิต R3 ต่อครับผม สู่ยางไม่ได้ดีห้องเลยหรอกโอ้แม่งยางไม่ได้ดีแม่งโคตรดีเขาโค้งเขายังดูดีนี่ ไปดิครับ ต้องเห็นไหนไม่เห็นว่าออกไฟออกท่อพับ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  ไฟออกท่อพับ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  โคตรลั่น อ๋อ ลั่นกับลั่นไปกันแล้ว โอ้โหเสียง R3 มันก็เร้าใจเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยว่าเด้อ เสียง R3 เพราะมันเร้าใจดีว่ะ มันโคตรหมอบเลยเด้ R15 เบิ่งฟิวมันแล้ว มึงไง บักย่างหมอบ โอ้โหไม่หมอบ อันนี้พระท่านหมอบนะ โอ้ปวดหลังตายเลยมัน R7 R6 เบิ่งดิแหละโคตรหมอบ นี่โหลดแค่นเดิมๆนี่ของ R15 นี่เบิ่งดิแขนผมหมอบว่ากัน ว่าทายคิดว่า โอ้ยว่าตกใจเลยเสียงบลู ฟังเสียง R3 ดีกว่าบ่ฟังหรอก R15 ไป let's go มันก็ยัง3ขีดที่เขาไว้เนี่ย โอ้วันมันไปไว้ถูกว่ะ เห็นว่าก็ได้ โอ้ยางจับดีกว่ากันวะ เวลี่สายฟ้าเนาะว่ามึงก็ ซุปเปอร์คอซ่า3หมดแล้ว ไปดีครับไปดีครับไปดีครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเท่ครับผม ไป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  R3 ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงอ่ะ อย่างเฟี้ยว เอากูจะเลี้ยวไปทำแม่ ไปเลี้ยวไปล่ะปกติไปเดียวบอกว่านักเลงเนี่ย ขับรถปกติไปเดียวนะ นักเลงเกินไปแล้วเราอ่ะ ออกมาพอดีสิ หรือว่าออกมาพอดี โหขนาดนี้น้องบูเราก็ได้เทียบท่าชานชาลา ถึงบ้านกันแล้วนะครับผม น้องบูกับบักขาวนะครับผม โอ้ โอ้ฮ้อนวะ โอเคผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครอบครัวสุขสันต์บ่ผมเบงไหนไม่ได้รถเต็มบ้าน ไป